OPPO Reno หก Pro Plus เผยสเปคล่าสุดมาพร้อมกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลและมาพร้อมกับระบบลำโพงตัวใหม่ที่ชื่อว่า X-Axis Linear และชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ Red Magic หก Series โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสเปคโหดหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ พร้อมพัดลมระบายความร้อนในตัวด้วย เตรียมวางจำหน่ายในประเทศไทย สิบแปด พฤษภาคม ก็คือน่าจะวางจำหน่ายแล้วนั่นแหละ Sony ประเทศไทยเปิดลงทะเบียนความสนใจของ Xperia วัน Mark ทรี Xperia ไฟว์ Mark ทรี และ Xperia เท็น Mark ทรี อาจจะเป็นการคาดการณ์เล็กๆว่าจะเอารุ่นไหนมาขายกันแน่หรือเปล่า สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในวัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับผู้ข่าวที่ในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno หก Series ซึ่งเรามีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง มีแววแล้วแหละว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ใครที่เป็นแฟนๆ OPPO เนี่ยเตรียมเก็บเงินไว้ก่อนเลยนะครับ มีข่าวดีเมื่อไหร่มาอัปเดตแน่นอน แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ จากวันก่อนนะครับมีการนำเสนอข่าวๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือเทนน่ารวมถึงสเปคคร่าวๆของตัว OPPO Reno หก Series ทั้ง สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็น OPPO Reno หก Reno หก Pro Reno หก Pro Plus ล่าสุดเบาะแสข้อมูลของ Reno หก Pro Plus เนี่ยก็มีหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนมีคำชื่อท้ายว่า Pro Plus เนี่ยต้องเป็นรุ่นท็อป มีสเปคที่จัดเต็มอย่างแน่นอน แหล่งข่าวในครั้งนี้ระบุว่าเจ้าตัว OPPO Reno หก Pro Plus ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยเลนส์หลักเป็นเลนส์ wide นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก กล้องต่อมาเป็น Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto สิบหก ล้านพิกเซล รวมถึง Depth Sensor ด้วย สอง ล้านพิกเซล รวมถึงจะมีลำโพงสตูดิโอแบบคู่ด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็นแบบว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเนาะเขาเรียกว่า S Acid Liner Vibration Motor นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมจากทาง เอ เอ ซี นั่นเองสำหรับสเปคอื่นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จากแหล่งข่าวที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการขมวดปมได้ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วอย่าง หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีความหนาของตัวเครื่องที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม คงอีกไม่นานแล้วล่ะที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno หก Series อย่างเต็มที่ เพราะว่าข่าวมาเต็มมากเลยนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เราคงจะได้ยนโฉมกันแล้วแหละ เนี่ยมีกำหนดการปักหมุดไว้เรียบร้อย เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ OPPO Reno หก Series นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งอันนี้ก็รอไม่นานครับสำหรับแฟนๆเกมเมอร์ชาวไทยนะที่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือสเปคโหดไปเล่นเกม ล่าสุดนะครับทาง Red Magic หก Series เนี่ยจากทาง Nubia นะครับได้มีการจะนำเข้ามาวางขายในไทยนะครับภายในอาทิตย์นี้ โดยจะเข้ามาทั้งหมดถึง สอง รุ่นได้แก่ Red Magic หก และ Red Magic หก Pro ส่วนราคาเปิดตัวเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพราะเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เจ้าตัว Red Magic หก Series เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสเปคที่อัดแน่นพอสมควรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์ หน้าจอ AMOLED หกจุดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ แถมยังเป็นหน้าจอแบบ Adaptive Refresh Rate ด้วยที่สามารถปรับค่า Refresh Rate ได้ตามการใช้งานของเรา เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั่นเอง ไม่ได้เล่นเกมก็ไม่ต้อง refresh rate สูง ดูหนังก็ถึงสูงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของฟีเจอร์บ้าง ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามาเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันพิเศษหรือปุ่มพิเศษของเขาที่เป็นปุ่ม L ปุ่ม R ที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง แตะๆลอยๆได้อะไรเงี้ยเอาไว้ควบคุมนะครับ เวลาเล่นเกม รวมถึงจะมี Touch Sampling Rate สี่ร้อย เฮิรตซ์ เรียกได้ว่าแตะปุ๊บติดปั๊บแน่นอน เพราะว่าตอบสนองต่อการแตะได้ชัดเจน พิเศษกว่าด้วยระบบระบายความร้อนในตัวนะครับ ในส่วนตัวนี้มีพัดลมของตัว Red Magic หก ที่มีกำลังหมุนถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที และสำหรับรุ่น Pro หมุนได้ถึง สองหมื่น รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีระบบระบายความร้อนแบบ Heat Sink เข้ามาช่วยด้วยทำให้ frame rate เนี่ยคงที่นะครับ ตัวเครื่องไม่ร้อนประสิทธิภาพไม่หดหายไปไหน หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้วใหญ่กำลังดี Full เอช ดี Plus ในเรื่องของความละเอียด Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate ห้าร้อย เฮิรตซ์ เยอะไปไหมนั่น แล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ สิบ บิตด้วยนะครับ ชิปเซตแน่นอน Snapdragon แปดแปดแปด Adreno หกหกศูนย์ นะครับ RAM สิบสอง รุ่น Pro สิบหก เยอะนะ รุ่นธรรมดาหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนรุ่น Pro สองร้อยห้าสิบหก นะครับ กล้องก็ไม่น้อยหน้าเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เซนเซอร์ต่างๆมีค่อนข้างครบเลย ระบบเสียงเป็นแบบสตูดิโอนะครับ แล้วก็มี ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ด้วย รูหูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ แบตเตอรี่ในรุ่นของ Magic หก เนี่ย ห้าพันห้าสิบ ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ ส่วนรุ่น Pro เนี่ยแบตน้อยหน่อยที่ สี่พันห้าร้อย ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แบตน้อยจะชาร์จเร็วเวอร์ มีระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบทับด้วย Red Magic โอ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ ในน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้น ราคาตัว Red Magic หก ในรุ่นของ RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคเรือธงเลยก็ว่าได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Red Magic หก Pro สำหรับใครที่ชอบแบบจัดเต็มจัดหนักนะครับ RAM สิบหก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Red Magic หก ทั้งสองรุ่นได้วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เฉพาะ Lazada Shopee เท่านั้น รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ โดยผู้ที่สั่งซื้อ ห้าสิบ คนแรกจะได้รับตัวเคส Red Magic หก Series Duo Shield Red Case นะครับจำนวน หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ Controller Game นะครับ Console จำนวน หนึ่ง ชิ้นไปฟรีๆด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจและการสำหรับใครที่สนใจอยากถามว่าพี่มือถือรุ่นไหนเล่นเกมดี รุ่นนี้แหละ รุ่นเนี้ยเล่นเกมดีแน่ๆ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองได้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Sony ประเทศไทยออกแบบสอบถาม พร้อมกับเปิดให้ลงทะเบียนความสนใจของสมาร์ทโฟนในซีรีส์ Xperia รุ่นใหม่ล่าสุดทั้ง สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็น Xperia วัน Mark ทรี Xperia ไฟว์ Mark ทรี Xperia สิบ Mark ทรี นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไป ลงความเห็นได้ว่าเอออยากได้รุ่นนั้นอยากได้รุ่นนี้นะครับทาง Sony เนี่ยคาดว่าน่าจะเอาโทรศัพท์มือถือหรือหรือ rate ต่างๆเนี่ยมาพิจารณาแล้วก็อาจจะนำเข้ามาขายในไทยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับภายในแบบฟอร์มจะมีการลงทะเบียนแล้วก็สอบถามถึงความสนใจว่า Xperia รุ่นไหนน่าสนใจมากที่สุด ฟีเจอร์ไหนที่ชื่นชอบ แล้วก็ช่องทางการติดต่อที่สะดวกในการสั่งซื้อของเรานะครับ โดย Xperia วัน Mark ทรี จะมี สอง สีคือสีดำสีม่วง Xperia ไฟว์ Mark ทรี ไม่ระบุสี Xperia เท็น Mark ทรี จะมีสีดำแล้วก็สีฟ้าครับ โดย Xperia วัน Mark ทรี นั้นมีสีที่ขาดไปก็คือสีขาวในขณะที่ Xperia เท็น Mark ทรี ไม่มีสีชมพูให้เลือกนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอารยธรรมอยากซื้อแน่ๆ มาเหอะมาเหอะอยากซื้อแน่ๆ เข้าไปลงทะเบียนได้เลยครับ แจ้งเจตจำนงว่าอยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเขาเอาเข้ามาขายจริงๆเขาจะติดต่อมาหาเราว่าเราจะซื้อไหมสีไหนดีอะไรประมาณนั้นนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ดูเราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสกิลขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย